เส้นอะไรนะครับ
อัญชันกับน้องอัญชันค่ะอันนี้บีทรูทเราเอามาปั่นค่ะนี่เป็นมะนาวสดค่ะ
อัญชันอันนี้คือ บีทรูท คือให้ลูกลูกค้าไปทานยังไงอะนะ
ก็มะนาวเสี้ยวเดียว
แค่มะนาวเสี้ยวเดียวบีบเข้าไปครับแล้วก็คลุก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 
ใช่ ค่ะ
คือเส้นเขาคลุกรสชาติมาแล้วนะครับ
แต่ของเราอยู่ได้เลยค่ะเก็บไว้ได้ประมาณเจ็ดวันสิบวันคุณจะมาเอามานึ่งเมื่อไหร่ก็กินได้หมดเลยค่ะ
โอ้ เป็นแปลกมากเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับ
ใช่แปลกค่ะใช่
มาซื้อร้านนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไม่มีคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มีอะไรอร่อยบ้างบอกเขาไปเด็ก
ครับ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ใช่
สามสิบอิ่มไหมคะ
อันนี้ อันนี้สามสิบบาท
อิ่มไหม
นี่อิ่มแน่นอนครับผม
ทุกอย่างคือเราตั้งใจทำทุกอย่างเราทำด้วยความคิดที่เรารู้สึกว่าคุณคุ้มคนกินคุ้มเรามีความสุขค่ะเราอยากช่วยช่วยเหลือสังคมอ่ะ
ครับ
ให้เขากินเด็กๆกินเด็กๆไม่มีตังค์กินได้สามสิบยี่สิบก็กินได้อ่ามากินดูเคยกินยังคะ
โอ้
เคยแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยช่วยบอกเขาหน่อยค่ะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ เป็นอะไรที่แปลกแต่อร่อยจริงนะคะ
แปลกแต่อร่อย
ใช่ค่ะ ไม่เคยทานที่ไหน
โอ้
ลองอร่อยจริงค่ะ อร่อย
ครับผม ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ mrt ตลาดบางแค กรุงเทพมหานครครับวันนี้ก็ มีอีกร้านนะครับที่จะมาแนะนำนะครับร้านนี้แปลกไม่เหมือนใครนะครับ เป็นร้านยำวุ้นเส้นนะครับที่มีเส้นสามสีนะครับ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
เจนี่สายแซ่บค่ะ
เจนีสายแซ่บนะครับ
ตลาดบางแคค่ะเนาะ
อ่า อ่าร้านนี้ขายวันไหนบ้างนะครับ
ขายทุกวันเลยค่ะยกเว้นวันจันทร์หยุดหนึ่งวัน
อ๋อร้านอยู่ทุกวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ก็ประมาณสี่โมงเย็นค่ะทำเสร็จประมาณสามโมงสี่โมงนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เลิกประมาณสองทุ่ม
เลิกประมาณสองทุ่มนะฮะ
ค่ะ
แล้วอ่ายำที่ร้านนี่ขายยังไงนะครับ
สามสิบบาทค่ะเป็นยำโสเภณีค่ะสามสี
ยำโสเภณีสามสี
อ่ามีบีทรูทมีอัญชันแล้วก็มีมะนาวค่ะ ค่ะมะนาวสด
แล้วเครื่องนี้มีกี่อย่างนะครับ
เครื่องนี่มีแหนมสด มีหอยจ้อปูมีหมูสับแล้วก็มี หมูยอ
อ่า
มันทอดเกี๊ยวทอด
มันทอด เกี๊ยวทอด
ค่ะ
โอ
แล้วยังมีเพิ่มอีกหลายอย่างก็คือแล้วแต่จะใส่มันไม่มันไม่มันไม่ตามเมนูนะเปลี่ยนทุกวันค่ะค่ะ
้ ครับผม อันนี้คือเป็นเส้นอะไรนะครับ
อัญชันกับน้องอัญชันค่ะอันนี้บีทรูทเราเอามาปั่นค่ะ
อัญชันอันนี้คือ บีทรูท อันนี้
ปั่นแล้วก็มาต้ม
อันนี้คือ
อันนี้เป็นมะนาวสดค่ะ
เส้น
มะนาวสดน้ำปลา
มะนาวมะนาวสด
ค่ะมะนาวสดน้ำปลา
โอ
แล้วก็มะนาวน้ำตาลค่ะ
้ ครับผม แล้วอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้แหนมทำเองค่ะ
แหนมทำเองนะครับ
ทำมาสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ทำแหนมมาสามสิบปีแล้วนะฮะโอ้อันนี้เป็นเครื่องนะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ
โอ้โหมีแหนมแล้วนี่มีเป็นเป็นอะไรครับนี่
เกี๊ยวจอจอจอปูอ่ะ
อ๋อเป็นจ้อปูด้วย
ค่ะจอปูอร่อยค่ะค่ะ
โอ้ อันนี้เครื่องนี้มีกี่อย่างนะครับเนี่ยทั้งหมดนะฮะ
ก็ประมาณหกอย่างเจ็ดอย่างบางทีก็จะมีแปดอย่างแล้วแต่อารมณ์ค่ะบางทีเราก็ใส่ให้ลูกค้าเลยเราไม่ได้
อ๋อ เจ็ดถึงแปดอย่างอืม
ได้เลยจ้ะค่ะเจ็ดถึงแปดอย่างเลยค่ะ
ครับผม
ใส่ให้ลูกค้าค่ะ
ช่วงเย็นนี่ขายดีนะครับร้านนี้นะฮะ
ค่ะดีค่ะช่วงเย็น
เยอะหน่อย
มันคือตอนนี้ก็ยังไม่เลิกงานเนาะ
ครับ
อ่า
โอ้จะให้สามเส้นนะครับ
อ่าสามสามสีดีกว่ามั้งน้อง
อ่าสามสี
สามสีสามเส้นไม่พอกินหรอก
ครับ อ๋อหลัก
เอาเผ็ดไหมน้อง
ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะฮะ
เผ็ดไหม
พอดีพอดีพอดี
อ๋อสามารถสั่งได้ พริกที่ร้านเป็นแบบหั่นๆนะ ไม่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 ได้ตามเอา
ไม่ตำค่ะ
อ๋อไม่ได้ตาม
เสียเร็วค่ะ
ครับอ๋อตามเสียเร็ว
จะบูดเร็วเน่าเร็ว
ครับ
อ่า ไม่ละการยำของพี่อ่ะก็ยังไม่เหมือนทั่วโลกที่ยำกันที่แบบไปโยนในกระทะแล้วก็ยกขึ้นนะไม่ใช่นะ
ครับ
พี่ลวกในน้ำแต่ว่ามาสุกในมือพี่
คือเราใส่ไปเงี้ยคือให้ลูกลูกค้าไปทานยังไงอะนะ
ก็มะนาวเสี้ยวเดียว
แค่มะนาวเสี้ยวเดียวบีบเข้าไปครับแล้วก็คลุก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 
ใช่อ่ะ ค่ะมันก็เตี๋ยวแห้ง
ทานได้เลย
แล้วเหลือไว้เจ็ดวันสิบวันก็ไม่อืดไม่เซ็งไม่บูดค่ะรับรองได้เพราะว่าเส้นเราอ่ะ มาตรฐานอยู่แบบคือกินได้ตลอด
โอ
แต่ถ้าเกิดคุณซื้อสองร้อยสามร้อยที่เป็นน้ำเป็นนั่นคุณกินได้ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็เป็นเมือกเป็นข้นเป็นบูดเป็นโอเป็นเสีย
้ ครับ
แต่ของเราอยู่ได้เลยค่ะ
โอ
เก็บไว้ได้ประมาณเจ็ดวันสิบวันคุณจะมาเอามานึ่งเมื่อไหร่ก็กินได้หมดเลยค่ะ
้ เป็นแปลกมากเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับ
ใช่แปลกค่ะใช่ใช่เพราะว่าเราเน้นคุณภาพที่การเก็บรักษาของลูกค้าเมื่อซื้อไปแล้วต้องได้มาตรฐานใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ากินเอาอะไรดีคะ
อ๋อ
เคยกินยังคะ
เคยแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยช่วยบอกเขาหน่อยค่ะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะเป็นอะไรที่แปลกแต่อร่อยจริงนะคะ
แปลกแต่อร่อย
ใช่ค่ะ ไม่เคยทานที่ไหน
โอ้
ลองอร่อยจริงค่ะ อร่อยจริง
ครับผมอันนี้มามาซื้อบ่อยใช่ไหมฮะร้านนี้
ก็บ่อยค่ะ
บ่อยเลยนะครับ
เมื่อก่อนแค่มองเฉยๆว่ามันคืออะไรแปลกๆ แต่มีคนแนะนำค่ะ ลองกินแล้วอร่อยค่ะ
โอ้โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ต้องลองค่ะต้องลอง
อืมต้องลองนะฮะ
ต้องลองค่ะ ไม่ลองจะเสียใจค่ะ
พอไหมคะ
ครับผม
ขอพริกเพิ่มหน่อยค่ะ
นี่
อ่า
มีถามลูกค้าด้วยนะครับ พริกเพิ่มไม่เพิ่มนะ
สามค่ะ
แล้วรสชาตินี่มันมาจากไหนครับจากเส้นเหรอฮะ
มะนาวค่ะจากเส้นเลยค่ะ
อ๋อเส้นปรุงรสไปแล้ว
น้องใส่แค่มะนาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อยอยู่แล้ว
อืม
แค่มะนาวเสี้ยวเดียวค่ะน้องไม่ต้องหาน้ำอะไร ที่ร้านนี้ไม่มีน้ำน้ำยำค่ะ
บีบ
เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
เอาให้ครบเลยค่ะ
เอาเผ็ดไหมจ๊ะ
ไม่ต้องเผ็ดมากค่ะ
โอ้ คือเส้นเขาคลุกรสชาติมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ คือบีบแค่มะนาวก็จบแล้วครับ
น้องพอไหมคะ พอไหม หมูปั้นกับชาววังอีก
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะป้าหนูดูในเน็ตวันนั้นอ่ะ
อ๋อยำวุ้นเส้นค่ะ
โอ้นี่ตามตามมาเหรอฮะ
อ่า น้องอะไรจ๊ะลูก
ตาม
เคยกินไหมจ๊ะ
ตามมาจากไหนครับ
เคยกินไหม
เปิดเจอช่องไหนก็ไม่รู้อ่ะเจออยู่
อันนี้น้องเคยกินอ่า
โอ้ครับผม
น้องรีวิวหน่อยลูก น้องคนนี้กินประจำค่ะลองถามมาค่ะ
โอ้
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยนะฮะ
ใช่แม่ค้าใจดีให้เยอะ
แม่ค้าใจดีด้วยแล้วซื้อไปทานกี่ครั้งแล้วครับ
ก็หลายครั้งอ่ะ
หลายครั้งแล้วนะฮะ ก่อนหน้าที่จะมาขายยำวุ้นเส้นนี่ขายอะไรมาก่อนนะฮะ
อ๋อเราทำแหนมส่งค่ะวันเป็นร้อยโลตลาดพลูอ่ะขายส่งวันหลายหลายหลายพันอันค่ะแล้วทีนี้ด้วยกำลังเนาะหมดแรง เราก็เลยมาหันมาขายแบบทำขายได้นิดหน่อยเอา
แหนมนี่ขายมาสามสิบปีแล้ว
สามสิบแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ
แล้วไอ้ยำวุ้นเส้นนี่ขายมากี่ปีครับ
ก็พอๆกันพี่จะเปลี่ยนเรื่อยๆ น้องยังไม่เจออีกหลายอย่างของพี่เพราะว่าพี่จะเปลี่ยนทุกวัน
อืม
น้ำพริกหรืออะไรมาถามลูกค้าพี่ได้
ครับ
น้ำพริกโรงเรือนน้ำพริกมะขามอาหารเจ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี่คือจะขายขนมเทียนขนมเข่ง ถ้าเกิดเชื่อเชื่อมั่นในฝีมือนะก็มาทานได้ค่ะค่ะ
ครับครับ
ขนมเทียนขนมเข่งศาสตร์จีนเนี่ยค่ะ
อืม ครับมาซื้อร้านนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไม่มีคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มีอะไรอร่อยบ้างบอกเขาไปเด็ก
ครับ
โอ้อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ใช่
เรามาซื้อกี่ครั้งแล้วครับ
เนี่ย นับไม่ได้
นับครั้งไม่ถ้วน
เออซื้อประจำ
โอ้โห
มันมีสิบปีแล้วนะ
ลูกค้าบอกซื้อ
ใช่
ซื้อครั้งนับไม่ไม่ถ้วนเลยนะ
สามสิบอิ่มไหมคะ
อันนี้ อันนี้สามสิบบาท
อิ่มไหม
นี่อิ่มแน่นอนครับผม อิ่มกำลังดีครับผม เครื่องเยอะครับ
อ่าอ่าแล้วแล้วลูกเคยกินยังเนี่ย หรือว่า
ไม่เคยครับแฟนฝากมาซื้อ
อ๋อเอา
ไม่เคยกิน
คนฝากซื้อเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะพี่ ค่ะก็ก็เชิญด้วยนะคะทุกอย่างคือเราตั้งใจทำทุกอย่างเราทำด้วยความคิดที่เรารู้สึกว่าคุณคุ้มคนกินคุ้มเรามีความสุขค่ะได้ค่ะค่ะ
ครับ
คอนเซ็ปต์คืออะไรเหมือนอยากเหมือนสุดารัตน์เราชอบสุดารัตน์อ่ะ
ครับ
แต่สุดารัตน์เขามีงบประมาณ แต่เราไม่มีเรามีงบของเราเองเราออกเราอยากช่วยช่วยเหลือสังคมอ่ะ
ครับ
ให้เขากินเด็กๆกินเด็กๆไม่มีตังค์กินได้สามสิบยี่สิบก็กินได้
โอ้
อ่ามากินดู
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
ไม่หรอกจริงๆเด็กบางคนไม่มีตังค์อ่ะเขาขายยี่สิบบาทอ่า
อ๋อครับครับใครไม่มีตังค์มีงบ
ใช่อ่ะใช่ใช่
ก็น้อยๆก็มาซื้อได้
ให้เด็กได้กินเนาะแต่เด็กนักเรียนน่ะศึกษาชอบกินกัน
ครับ
อ่ามากินกันอ่าแค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับขอบคุณเจ๊นีมากเลยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ